ครับคลิปนี้ก็มาดูวิธีการตัดนะครับไอ้นี่ตัดเหล็กหนาๆไปนะครับวิธีการตัดคือเราตัดให้มันแบบ ง่ายสะดวก คือให้มันเร็วแล้วก็มันปลอดภัยแบบนี้ดีกว่านะครับก็คือวิธีตัดนะครับเราจะตัดทีเดียวมันทะลุไปเลยนะครับถ้าตัดทีเดียวทะลุไปเลยมันก็จะเปลืองใบนะครับใบตัดพวกนี้มันจะหมดเร็ว แล้วก็มันจะตัดยากด้วยนะครับทีนี้วิธีตัดสำหรับไอ้พวกหนาๆแบบนี้ ให้เราตัดลงไปสักนิดก่อนนะครับเป็นสักนิดก่อนนะครับเป็น guideline ก่อนลงไปสัก2 มิลประมาณนี้ก็ได้มิล2 มิลให้รอบก่อนนะครับให้รอบก่อน นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะตัดได้ตรงกว่านะครับถ้าเราตัดทีเดียวจมไปเลยมันก็อาจจะไม่ค่อยตรงเวลาเราไถไปนะครับทีนี้ให้ตัดแบบนี้ก่อนตัดลงไปสักมิล2 มิลให้รอบก่อนนะครับทีนี้ก็พอเราตัดไปมิล2 มิลเนี่ยรอบท่อแล้ว นะครับเราก็เริ่มตัดให้ไม่ให้ขาดไปเลยตัดคือให้มันทะลุให้มันขาดไปข้างล่างเลยนะครับแล้วก็วิธีตัดนะครับวิธีตัดก็คือ ให้ใบตัดเนี่ย หมุนมาด้านหลังแบบนี้นะครับ ย้ายไฟมันออกไปข้างนอกนะครับให้ออกมาข้างในแบบนี้ต่อไปข้างนอกแบบนี้ มันจะหนีบนะครับเวลามันหนีบแล้วมันก็จะสะบัดเครื่องกลับมาเรานะครับก็ให้ดูเทคนิคนิดนึงนะครับ ครับนี่คือเราตัดให้รอบแบบนี้เลยนะครับพอรอบแบบนี้แล้วนะครับประมาณสักมิล2 มิลได้ตัดลงไป นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ตัดให้มันทะลุเลยแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ อีกสูตรหนึ่งก็คือ ไอ้พวกใบตัดแบบนี้ถ้าเรากดแรงเกินมันก็จะตัดได้เร็วแต่ว่าใบมันก็จะหมดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะประหยัดใบก็คืออย่ากดมันเยอะเกินนะครับถ้าใครต้องการเอาเร็วก็คือกดไปเลยนะครับแต่ว่าพอประมาณนะครับพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้มันขาดไปเลยนะครับ ครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับคือถ้าเราแบบไม่กดแรงใบก็จะไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ